อีก แปดสิบสอง กิโลถึงเชียงคำ เชียงราย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หลักกมที่ สามสิบสาม ถนนเส้น หนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งสี่แปด เจอเถียงนา เพิ่งผ่านอำเภอสองแคว เจอเถียงนา พี่สุธรรมกับพี่ไกรสอน ชวนนอนเถียงนาซะแล้ว หลังไหนดี ฮะ เอาจริงนะเนี่ย ท่าทางไม่ยอมไปต่อ ขึ้นดอยภูโวไปหน่อยเดียวก็ถึงวัดถ้ำผาหลักแล้ว โอเอ จะขอนอนเถียงนา เอาเรื่องเอาราวจริงๆ หลังไหนสวยเนี่ย เดี๋ยวเลือกได้แล้วบอกแล้วกันนะ